โอเคครับ ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่นะฮะช่อง Hmutu Channel นะครับอ่าวันนี้นะผมผมจะพาทุกคนไปลง dungeon ใหม่นะครับเพื่อที่เพิ่งเข้ามานะในเวลาเที่ยงคืนของเอ่อวันวันอังคารนะครับผมเอ้ยที่วันอังคารเที่ยงคืนพอมันเที่ยงคืนแล้วมันต้องเป็นวันพุธสิเออมันจะวันอังคารยังไงเนาะเออนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมผมจะพาทุกคนนะฮะไปเตรียมยาก่อนเนาะอ่าเดี๋ยวมาดูกันว่าผมต้องใช้อะไรบ้างนะอันนี้ขอเปลี่ยนอันนี้นิดนึงนะครับอ่าโอเค ยาที่ผมเอาไปเนี่ยผมก็ก่อนอื่นเลยนะฮะเราจะต้องเอ่อที่สำคัญเลยมันจะต้องเป็นยา speed นะครับผมจะเอาไปสามอันนะฮะอ่ายา speed สามนะฮะยาเพิ่ม damage สาม สามไหมสามยาลดการหิวอาหารสามยาลดการหิวน้ำเอาไปเลยสามหรือสี่ก็ได้นะครับผมตรงนี้นะฮะยาขวดนะฮะผมยังใช้เป็นยาขวดสีแดงก่อนนะฮะผมเพราะว่าอันของดีเนี่ยเรายังไม่ใช้เพราะว่าจะใช้ของเก่าให้มันหมดก่อนนะครับ <laughs> เออแล้วก็ยากันสลบนะฮะที่เอาไปไม่ใช่เพราะอะไรหรอกนะครับผมเอาไปสักสิบห้าก็พอเนาะเพราะว่าในห้องบอสนะครับมันจะมีลิงจิ๋วที่มันป่าขี้นะมันจะทำค่าสลบให้เราได้ก็เก็บเก็บไปเผื่อนะฮะแล้วก็ลูกกระสุนลูกซองนะฮะแล้วก็ลูกกระสุนธนูนะฮะเออไม่ใช่ลูกกระสุนธนูลูกธนูเออกระบอกน้ำสองกระบอกนะฮะแล้วก็เป็นของกินเนาะแครอทนั่นเองแล้วก็ชุดเกราะสองเกราะเหมือนเดิมนะครับโอเคนะฮะเดี๋ยวขอใส่อะไรให้มันเรียบร้อยก่อนอ่าเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวเราไปดูดันใหม่กันเลยนะครับผมว่าหน้าตามันเป็นไงเนาะอ่าวันนี้ผมก็เหมือนเดิมครับเข้าดันที่บ้านเนาะมาเลยโอเคนะฮะกระตุกนิดนึงนะครับตรงนี้ไม่รู้มันเป็นเพราะว่าแท่น teleport นี้หรือเปล่านะเออมันกระตุกง่ายจังเดี๋ยวขอเก็บแครอทไปเพิ่มสักหน่อยนะครับอ่าโอเคผมเดี๋ยวเราไปดูแผนที่นะโอเคผมเราเปิดแผนที่ขึ้นมาแล้วนะฮะจะสังเกตว่าในแผนที่นะครับผมมันจะมีห้องอยู่ทั้งหมดนะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ห้องนั่นเองนะครับผมที่เราต้องเข้านะอ่าเพราะว่ามันจะเป็นทุกห้องนะครับผมเนาะอ่าแต่ก่อนอื่นเลยนะครับผมของที่เขาแจกเนี่ยนะฮะก็จะมีนะครับผมเป็นเอ่อที่เก็บชิปเทคนะครับผมเนาะแล้วก็เป็นหมวกเทคนะฮะแล้วก็เป็น Ascendant นะครับผมหมวกเหล็กนะหมวกเหล็กที่เราเป็นชุดเกาะเกาะเหล็กอ่ะเออแล้วก็เป็นเอ่อโล่สีม่วงนะครับโล่เทคสีม่วงเนาะอ่าสำหรับดันนี้นะครับผมสัตว์ที่เราจะเห็นตามข้างทางเนี่ยก็จะมีนกเป็ดน้ำนะตามแผนที่เลยนะฮะพาราซอนะฮะแล้วก็โอวีแรปเตอร์นะฮะอ่าแล้วก็นะครับผมห้องก็จะเป็นเอ่อเจ้าตัวไดโอดอนเนี่ยครับผมอาเจนแรปเตอร์แล้วก็เซเบอร์ทูธนะฮะโอเคนะครับผมดันนี้จะมาในรูปแบบของดันที่มีระดับคือ medium นะฮะอ่าเป็นดันหน้าดันเขาจะเป็นเซเบอร์ทูธนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในดันเลยนะครับ โอเคครับทุกคนหลังจากที่เราเข้ามาในดันแล้วนะฮะผมจะขออนุญาตนะฮะเอ่อ ใส่เสื้อผ้าให้มันเรียบร้อยแล้วกัน <laughs> เออใส่เสื้อผ้าให้มันเรียบร้อยหน่อยนะครับอ่าแล้วก็เอ่อตรงนี้ จะขอกินยาไปเลยแล้วกันนะครับผม step เดิมนะฮะผมจะกินยาสามชิ้นนะครับก็คือ ยาลดการหิวอาหารลดการหิวน้ำแล้วก็ยาลดเอ่อเพิ่มการวิ่งนะครับผม แล้วก็เอายาเลือดใส่ไว้ตรงนี้นะฮะนอกนั้นก็ยังไม่กินนะครับ <laughs> เออเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะว่าอันดับแรกเราจะไปทางไหนบ้างนะจากจุดเกิดนะเออ คือจุดเกิดแล้วเราทางนี้ไปทางไหนอ่าเราต้องมาทางนี้นะครับผมคือเราต้องไปหากุญแจก่อนนะฮะเออนั่นคือเราต้องขึ้นไปด้านบนนะครับเนาะอ่าก็คือไปฝั่งนี้นะฮะ ถูกปะเนี่ย <laughs> เออ ไปเลย โอเคครับผมแล้วก็เดี๋ยววิ่งไปเจอห้องแรกก็จะเป็น raptor เลยนะครับผมห้องนี้นะผมจะใช้เป็นดาบนะอ่าผมใช้เป็นดาบเลย ง่ายๆผมมันวิ่งมาแล้วก็ฟันนะฮะ <laughs> เออ อ่ะ ไกลเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โห ไป ง้างสุดๆหลับไปแล้วนะฮะเออ ดังตับดังตับเมื่อกี้ ปึ๊บตับ ฟัน ฟัน ฟันเออเออนะฮะ <laughs> เออเมื่อกี้แบบง้างธนูไม่ออกนะทุกคน มา ก็คือตัดกำลังมันก่อนนะครับ แล้วก็ฟันหรือใครจะยืนฟันเลยก็ได้นะจริงๆ <laughs> raptor ในห้องนี้ผมไม่แน่ใจว่าเลเวลมันจะมาถึงเท่าไหร่นะคิดว่าน่าจะสามร้อย สามร้อยสี่สิบ สามร้อยเก้าสิบมั้งเอ้ยสี่ร้อยยี่สิบดีกว่าอู้เรียบร้อยนะครับผม ชิปก็มีมาให้เหมือนเดิมนะฮะเหมือนเดิมเนาะเก็บชิปก็กด take all นะครับผมอ่า ประมาณนั้นประมาณนั้น <laughs> เออ โอเค เรียบร้อยไปหนึ่งห้องนะครับส่วนห้องของ raptor เนี่ยยังไม่มีอะไรที่เราจะต้องเก็บกันนะ เดี๋ยวเราจะต้องเอ่อขึ้นไปด้านบนนะคิดว่าน่าจะฝั่งฝั่งไม่ใช่ฝั่งนี้ดิ บนมันต้องฝั่งนี้หรือเปล่าเฮ้ยไม่ใช่ <laughs> บนต้องฝั่งนี้เออนี่นะครับ ทีเนี้ยนะครับผมวิ่งไปด้านบนน่ะมันจะเป็นทางที่เราจะต้องไปเอากุญแจกันนะโอเค ไปกันเลยนะฮะส่วนกองอื่นผมจะไม่เก็บนะครับไม่เก็บเนาะอ่าตรงนี้เป็น wall trap นะครับผมเนาะอ่ารู้สึกว่าเขาจะกระแทกหนึ่งครั้งนะครับเหมือนเดิม <laughs> เออเหมือนเดิมนะฮะเหมือนที่เคยมีมานะครับแล้วก็ไป อ่า ดีเลยครับ Oviraptor นะอืม แล้วก็วิ่งตรงเข้าไปขึ้นนี้หรือเปล่า ไม่ใช่นะทุกคน อ่าโอเคแล้วเราก็เลี้ยวนี่นะฮะ มันจะมี wall trap อีกปะเนี่ย <laughs> เออเสียวแบบตึมนะครับเดี๋ยวตายอีกเนี่ย ปั๊บเข้ามาตรงนี้เป็นกล่องกุญแจนี่ครับนี่เลยผมว่าทุกคนน่าจะรู้จากแผนที่ที่ผมเอาขึ้นให้แล้วแหละเนาะเออ นะครับอ่าแล้วทีนี้ทางกลับมันทางไหนมันมืดจังเลยเว้ยเออ โอเคไปเลยนะครับ เฮ้ยตะเลิดไปเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ตะเลิดเด้นี่ เออเดี๋ยวตะเลิดนะครับเฮ้ย ปึ๊บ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  โอเคเดี๋ยวขอไปเก็บกล่องนิดนึงนะฮะ กล่องอะไรวะ โอ้ลูกกระสุน <laughs> เออ จะบอกว่าถ้าใครอยากได้ปีกแมงปอเนี่ยนะผมสามารถ ลองหาดูสุ่มจากกล่องเอ่อที่มัน drop เป็นลูกกระสุนอย่างเงี้ยได้นะครับเนาะเออผมคิดว่ามันน่าจะมีมาให้แหละ โอเคนะผม wall trap เหมือนเดิมไป เดี๋ยวนี่ <laughs> โอเคเหมือนจะจำทางได้คร่าวๆแล้วนะครับผมจริงๆผมอัดไปแล้วแหละหนึ่งรอบแต่ว่าไม่รู้ไฟล์มันหายไปไหนหาไม่เจอนะครับผมก็เลยอ่ะอัดใหม่ก็ได้ <laughs> เออ ทางนี้เปล่าโอเคครับผมต่อไปเราจะวิ่งเอ่อเข้าไปหาของเทคหลักกันนะที่ห้องเซเบอร์ทูธนะครับไป ไปเลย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  ปึ๊บ เอเอ ทางไหนวะ เอเอ ทางไหนวะ อันนี้ไม่ใช่ น่าจะทางนี้นะครับ อ่ะไปเมื่อกี้มันเป็นเอ่อ เป็นห้องที่ขี่นะเออ เนี่ยผมเอาชิปเซเบอร์ทูธจากดันไปก็เขาจะมีที่ขี่มาให้นะทุกคนก็เก็บไปได้นะผมเป็นบูปินเนาะแล้วเราก็เอาไปใช้นะ ขึ้นนี้ปะโอเค wall trap แบบนี้นะผม รอให้มันกระแทกช้านะแบบนี้แล้วก็วิ่งไปนะฮะอ่ามันจะมีจังหวะสองจังหวะนั่นเองครับ ห้องนี้มีอะไรเปล่าไม่มีหรอกมั้ง อืมผมว่าผมไปผิดทางผมต้องไปทางนี้ เออไป <laughs> เออต้องบอกว่า อ่านี่เป็นครั้งที่สองนะครั้งที่สองเพราะว่าครั้งแรกคือผมเข้าไปแล้วผมเดี้ยงไปแล้วเนี่ย ไม่ใช่เดี้ยงไฟล์หายเดี้ยงเลย <laughs> เออไฟล์หายเนี่ยผม ส่วนเซเบอร์ทูธเนี่ยนะครับเดี๋ยวดูก่อนเออ ผมจะทำอะไรวะเมื่อกี้ลืมนะฮะ อ่ะไม่เป็นไรนะผมช่างมัน <laughs> เออส่วนเซเบอร์ทูธก็ เหมือนเดิมนะครับผมใครอยากเอามีดฟันก็จัดไปเลยนะครับผมใครจะเอามีปืนยิงหรือเอาธนูยิงก็ได้เหมือนกันนะอ่ามันไม่ได้โหดมากมายนะครับห้องนี้เนาะ โอเครู้สึก มาข้างหลังแล้วเป็นอุ้ย แต่เซเบอร์ทูธจิ๋วนะทุกคนแต่ว่ามันตีแรงนะอ่ะนี่หู แล้วยิงมันไม่ค่อยโดนด้วยจังหวะเนี้ย เฮ้ย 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 <laughs> เอ้ยไปดิไปดิไปดิเออ ตีแรงนะผมเลเวลมันเยอะนะทุกคน อุ้ยลั่นเสียดายลูกอุ้ย เอาดิ เอาไปดิโอ้โหลอยโคตรไกลจังหวะนี้ เฮ้ยปั๊บปั๊บ ปั๊บ ปั๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนลูกกระสุนก่อนตึ๊บโอ้โหไปอือ อืออืออือเออยิงหัวยิงหัว เออยิงหัวยิงหัว เออ เออไม่โดน อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน เออ เออเซเบอร์ทูธจิ๋วนะจังหวะนี้โอ้โหแบบพูดผิดพูดถูกกันเลยทีเดียวอุ้ยมาแล้วมาแล้วอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหดูมันตบตบกระเด็นโคตรไกลอะทุกคนอืม แองแองแอง เออ <laughs> ทำไมเซเบอร์ทูธมันร้องแองวะ ปั๊บ ปั๊บปั๊บโอ้โห ปั๊บ ปั๊บโอ้โหดู <laughs> เออตีลังกาโคตรไกลนะจังหวะนี้แหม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 เล่นเอาซะตื่นเต้นเลยอือ อืออุ้ยโอ้เดี๋ยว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 ขอวิ่งก่อนขอวิ่งก่อนปะโท เอามาเด้มาเด้ เออเออมาเด้มาเด้ เออไปเลยเฮ้ยเยอะ เออ เออ เออเดี๋ยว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 โอ้โห ไอ้ ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนเอาอันนี้เอาอันนี้ เอาเราไปยิงล่ะ เอาเราไปยิงปะโท เออ เออ โอ้เรียบร้อยครับผมจบไปแล้วนะ <laughs> เออโอ้โหไอ้นี่ก็เก่งสุดชีวิตเลยนะครับผมแม่ถึงก็พูดอะไรไม่ออกเลยนะเออจริงๆจะแทงก็ได้นะครับผมมันไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นแต่ว่า ผมเน้นแบบไม่อยากโดน damage ไง <laughs> เออมันก็ตื่นเต้นดีนะครับสำหรับเซเบอร์ทูธก็เก็บชิปได้เหมือนเดิมนะเนี่ยนะฮะกด take all เหมือนเดิมเนาะเราจะได้ชิปที่ไม่ติดล็อกมานะครับโอเค จัดไปนะครับผมอ่าถ้าเกิดวันนี้เสียงผมแหบๆขออภัยหน่อยนะครับผมเพราะว่า เหมือนเดิมฮะ <laughs> ช่วงนี้ งานเยอะนะครับ เวลาพักผ่อนน้อยมันทำให้ สุขภาพร่างกายผมมันเป็นหวัดง่ายนะฮะ <laughs> ขออภัยคุณผู้ชมไว้ก่อนนะครับโอเคไป ไปเลย นี่นะครับผมผมจะได้อะไรป๊าบเข้ามา ตรงนี้ผม อ่านี่เลยนะฮะ ห้องของเทคหลักนะครับอ่ารู้สึกว่าผมจะได้เป็นหมวกเหล็กนะ หมวกเหล็กยังไก่ <laughs> เออยังไก่อะครับแหมไอเราก็นึกว่าของดีถึงจะเป็น Ascendant แต่ว่าของเราดีกว่าเยอะเลยนะครับผมโอ้โห เออเอาจริงไม่เป็นไรหรอกอะเรามีของดีกว่าแล้วแต่ว่าเอาจริงอยากได้โล่นะครับ โล่เทคเนี่ยนะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะวิ่งกลับยาวๆเลยนะฮะทุกคนเราไปเจอกันที่จุดเกิดนะครับไปเลย โอเคครับทุกคนและแล้วผมก็อยู่ที่จุดเกิดของเรานะฮะอ่านี่เลยนะครับผมต่อไปนะครับผมผมจะวิ่งลงล่างนะฮะอ่าก็คือทางด้านนี้แหละเนาะคิดว่าทางด้านนี้นะครับอ่านี่เลยนะฮะเดี๋ยวเราผมจะเข้าไปห้องไดโอดอนกันนะครับผมเนาะอ่าไปเฮ้ยมันมีที่เติมน้ำด้วยอ่ะโคตรแจ่มเติมหน่อยอ่าไปเลยปึ๊บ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 โอ้มีทางแยกด้วยเว้ยตรงนี้ไปไหนเนี่ยเอาตรงนี้ก็เข้าได้นี่หว่าเอองั้นเราไปตรงนี้ก็ได้นะครับอ่ะมี wall trap <laughs> เออเดี๋ยวฟึบตั้มแบบครั้งที่แล้วอีกฮาเลยนะอย่างนั้นนะเออโอเคครับเป็นการกระแทกหนึ่งครั้งเนาะแล้วเราก็ไปกันต่อได้เลยนะครับไปเลยเอ้ยเดี๋ยวดูแผนที่ก่อน <laughs> เออเราเอ่อทางไหนวะอ่ะนี่นะครับไดโอดอนนะเป็นการ nerf การวิ่งนะครับสำหรับห้องนี้นะฮะผมจะใช้มีดแล้วก็นั่งฟันอย่างเดียวเลยนะเพราะว่ายังไงก็วิ่งหนีมันไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมเนาะอ่าจัดมานะครับอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนที่จะเอาปืนยิงดีวะปืนยิงมันจะตายไหมนั่นโอ้โหโอ้โหอย่างเยอะเลือดอย่างเยอะจังหวะนี้ลองยิงก่อนแล้วกันมามาเฮ้ยก็ได้อยู่นะถอยหลังแล้วก็ยิงนะครับอ่าเออถอยหลังแล้วก็ยิงนะลูกซองผมมันแรงกว่า damage ที่ผมมีไง <laughs> เออถ้าเกิดผมอ่าเอามีดฟันน่าจะนานนะครับผมสำหรับผมนะ <laughs> เออแต่คนอื่นถ้าเกิดใครแบบอัพ damage มาจัดๆนี่น่าจะฟันแป๊บเดียวตายนะครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังป่ะนั่นเฮ้ยนั่นไงโอ้โหมามากับความมืดโอ้โหโอ้โหแล้วฮิวด้วยอ้าวเอาดิเอาดิฮิวก็ฮิวดิครับก็ฮิวดิครับอ๋ออีกตัวหนึ่งอยู่นี่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่นึกว่ามีลูกอึยิงมันยิงมันเอออีกพันเดียวโอ้โหเลือดเหมือนสามปัวเรียบร้อยมาเหลือชุดสุดท้ายชุดสุดท้ายมาดิมาดิเออชุดสุดท้ายนะครับผมด้านหน้านะเออเปิดไปก่อนหนึ่งดอกหัวสิครับโอ้โหหมื่นสี่หมื่นสี่เจ็ดพันโอ้โหเออจะไปโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวว้าวว้าวว้าวเออเออเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออไหนตัวหนึ่งอยู่ไหนโอ้อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นมาไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาอุ้ยเออมาดิโอ้โหมันฮิวสู้ครับจังหวะนี้ปัวเอาหูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมดลูกแล้วเออมาได้อีกดอกนึงเออไงล่ะยัดหน้าไปซิ เออนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้ของพรีเมียมนะฮะในด้านนี้เขาจะมีมาให้สองกล่องนะครับแต่แนะนำให้คุณชมนำปีกแมงปอมาด้วยนะนะฮะเพราะว่ามันต้องโดดนะครับผม <laughs> เออมันต้องโดดนะฮะทุกคนโอเคเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเอ่อในห้องเนี้ยนะครับผมมันจะมีของเทคอยู่นะอืม นี่ป่ะ อ่า นะครับ เป็นของเทครองนะ ของเทคที่เกี่ยวกับการ เอ่อ สร้างบ้านนะครับผมเนาะ โอเค นี่เลย ไป ปรับเขาให้ ปึ๊บ นี่นะครับ รู้สึกว่าผมจะได้เป็นเสาเทคหรือเปล่า ไม่ใช่ดิ บันได โอเค แล้วก็กล่องพรีเมียมนะฮะ กล่องพรีเมียมก็อยู่ข้างๆกันเนาะ ทางเข้าเนาะ นี่เลยนะครับ นี่ตรงนี้เลย แล้วก็วิ่งเข้าไปเลยนะฮะ อ่า แล้ว แล้ว แล้วเราไปทางไหนต่อ <laughs> เออ เราต้องตรงอย่างเดียวนะผม ตรงอย่างเดียวนะ โอเค พอถึงจุดจุดนี้เราตรงไปไม่ได้นะครับผม เพราะว่าทางตันเนาะ <laughs> เออ เราต้องวิ่งแล้วนะครับผมเนาะ อ่ะ ไป ปึ๊บ อ่ะ โอเค ผ่านไปได้อีกหนึ่งจุดนะครับ ปึ๊บ เออ นะ <laughs> เออ ช่วงนี้ผมจะไม่วิ่งยาวๆนะครับผม เพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจในตัวความสามารถของตัวเองเหมือนกันนะครับ ว่ามันจะยังเหมือนเดิมหรือเปล่านะ เออ ไม่ได้ลงดันบ่อยนะครับผม ช่วงนี้ก็ขอวิ่งแบบนี้แล้วกันนะฮะ เออ <laughs> แต่ผมจะยังไม่ใช้ปีกแมงปอนะ เพราะว่า เผื่อใครอยากลองวิ่งดูก็ลองวิ่งตามผมก็ได้นะ เผื่อไม่มีปีกแมงปอกันนะ แต่ว่า speed ผม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผม ประมาณ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บวกอ่ะ เออ แล้วก็ ใช้เป็นยาเพิ่ม speed อีกนะครับผมเนาะ เออ มันก็จะ ถึงจะกระโดดผ่านง่ายๆเนาะ แต่ว่าบางทีเราต้องดู speed ตัวเราเองด้วยนะครับผม เกิดมันวิ่งเร็วไปเนี่ย ชี้หายเลยนะครับ <laughs> เออ เดี๋ยวมันจะทะลุไปลงลาวานะครับทุกคนเนาะ อืม เดี๋ยวขอกินยานิดนึงนะฮะ อ่า นี่เลยนะครับ อ่า ค่า stat ผมเดิมๆก็จะประมาณนี้นะ ผมอัพให้คุณทุก เอ่อ คุณผู้ชมทุกคนดูแล้วนะครับผมตั้งแต่ตอนแรกนะ ยังไม่เปลี่ยนเลยนะผมยังไงก็อย่างนั้นเนาะ speed ผมอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ เออ ก็จะประมาณนี้ผมใช้ stat เดิมนะ <laughs> ไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับ ป้าย โอเคนะฮะ หลังจากที่เราผ่านมาได้นะครับผม อืม เราจะไปไหนก็ต่อดี เอ เดี๋ยวนะ ขอดูแผนที่นิดนึง <laughs> เออจำไม่ได้นะครับ ผมว่าต้องไปทางไหนบ้าง เดี๋ยวเราตรงขึ้นไปก่อนแล้วกัน อ่า น่าจะตรงขึ้นไปแล้วผม เดี๋ยวผมพาไปเอากล่องพรีเมียมอีกหนึ่งกล่องนะ ไปเลย เดี๋ยวขวาขึ้นไป โอเค วิ่งยาวๆนะครับผม จังหวะนี้เลี้ยวขวาอีกนะ นี่เลยนะฮะ หวังว่าจะไม่มีเอ่อบอแท็บนะครับ <laughs> เออ นะ จังหวะนี้ตั้งสติดีๆแล้วก็กระโดดนะครับ อ่ะ ปึ๊บ นะ แล้วตั้งสติหยุดด้วยนะทุกคน <laughs> เออ ถ้า ถ้าใครยังไม่ชำนาญนะ อืม โอเค ไป ปึ๊บ ปึ๊บ ได้อะไรนะครับผมพรีเมียมนะกล่องนี้นะฮะ อ่าได้เป็นปลอกคอแบบเขาเรียกอะไรคอล่าป่ะ <laughs> ที่ใส่หัวหมานะครับผมนี่เลยเนี่ย เออที่ใส่หัวหมาเนาะก็คือกันเวลาแบบสุนัขมันเป็นแผลนะอะไรอย่างเงี้ยกันมันไปเลียผมเออผมเลี้ยงหมาเนี่ยผม อ่าเวลามีปัญหาหมอจะชอบใส่แบบนี้ให้นะฮะ <laughs> เออ โอเคก็ว่ากันไปนะครับผมแต่ตัวนี้อ่าถ้าเราเอาไปใส่สัตว์นะผมบอกเลยว่าใน ARK Mobile เนี่ยนะครับผม สัตว์เราจะไม่สามารถกินอาหารในถาดอาหารได้นะทุกคนอ่าผมเลยไม่ค่อยชอบใช้ไง <laughs> เออเพราะว่ามันกินในถาดอาหารไม่ได้เราต้องใส่อาหารไว้ที่ตัวเขาตลอดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปห้องต่อไปกันเลยนะ ไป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 นะครับ ห้องนี้นะผมก็จะเป็นห้อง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  ของอาเจนนะครับรู้สึกว่าจะเป็นห้องสุดท้ายแล้วนะครับผมสุดท้ายท้ายสุดเนาะห้องนี้จะมีสถานะนะผมทำความร้อนนะอ่าคือ ยิ่งอยู่นานยิ่งร้อนเนี่ยผมไม่เป็นผลดีนะอืม เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่า ผมจะไหวเปล่า <laughs> เออต้องไหวดิเคยผ่านมาแล้วแค่ห้องอาเจนเจ้าไป ไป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  ก็ทำการอ่ะเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ไปเป่าเรียกสัตว์นกหวีดตอนไหนวะคือมันมายังไงเนี่ยโอ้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 เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว โอ้หน้าจอกดไปไปจังหวะนี้อือหืออือหือเอาเอาเอาใหญ่เลยเอาเอาเอา เออนี่แค่ชุดแรกนะเนี่ยทุกคนมาดิ ก็มาดิ เฮ้ยว้าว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  ปึ๊บ อ่ะเดี๋ยว <laughs> มึงจะไปใส่ไปใส่ไปใส่ลูกปืนทำไมอื้อดิปะโถแม่ใส่ผิดที่ผิดเวลาจริงๆเราเนี่ยเออ มามาโอ้โหบัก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  เฮ้ยผมบักสีหรือเปล่าคุณผู้ชมทำไมมันออกมาเป็นสีแดงเหมือนกันทุกตัวเลยอ่ะ <laughs> เออคืออะไรอ่ะเดี๋ยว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  โอ้ทุกชุดเป็นสีแดงหมดเลยนะครับเอ้ย ไอ้อหย่างวะ เออไปดิไปดิโอ้โดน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 เดี๋ยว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  <laughs> มึงเอ้ยอืม ทำไมบินไวกันจังอือเดี๋ยวเดี๋ยวไม่โดนอีกอือไม่โดนอีก อือ อือ ปั๊บปั๊บ อือโหจุนจ้านจริงนะฮะจังหวะนี้ <laughs> เออ เออไม่บั๊กสีนะครับผมตกใจหมดนะเออคิดว่าโทรศัพท์ตัวเองบั๊กสีนะครับดูมันมีสีอื่นบ้างก็ค่อยดีใจขึ้นมาหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเมื่อกี้ไม่ยิง <laughs> เออไปไปไป มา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 เลยมาเลย เฮ้ยเดี๋ยวกดยิงยิงไม่ออกอือหือทำไมมันยิงไม่ออกทำไมมันยิงไม่ออก อือร้อนเลยร้อนเลยจังหวะนี้ร้อนเลยอือหืออือร้อนเลยร้อนเลยเดี๋ยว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 โอ้โหแล้ว โอ้โห มากันไม่ให้ตั้ง ตั้งตัวหน่อยเหรอฮะอ่ะอ่ะเดี๋ยว <laughs> เออเดี๋ยวเราก็วิ่งไม่ออกอีกโอ้โห อือ ห้าขวดนี่ <laughs> เออปะโท เอาแล้วนะครับผมผมเริ่มหิวน้ำแล้วทุกคน อ่าไม่เป็นไรเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งรีบ เอ เอ <laughs> เริ่มร้อนแล้วเริ่มร้อนแล้วมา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  เอาแล้วว่าธนูไม่ยิงล่ะเฮ้ย เออ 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 โอ้ทุลักทุเลจริงจังหวะนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินน้ำก่อนอือหือ เออ เออตายไปตายตายไปตายเดี๋ยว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 ไม่เอาไม่เอาโอ้โหเตะจังโอ้ขยันเตะนะเราอะฮะ เออ เออโธ่ เออ อะไรของเราเนี่ย <laughs> โคตรลนนะครับผมจังหวะนี้อย่างลนเลยโธ่ คือไม่ได้ลงนานเนี่ยผมไอเราก็ไม่อยากให้มันตีแล้ว ดันยิงไม่ออกอีกอือ สุดๆไปเลยนะครับผม <laughs> เออสำหรับคนที่ถามมานะว่าพี่เออสัตว์ในดันเนี่ยนะครับผมมัน มันนกอ่ะมันจะเกิดดันดันไหนบ้างนะผมก็ผมจะแนะนำอย่างนี้แล้วกันนะผมให้ดูแผนที่เนาะแล้วแล้วสังเกตว่าเขาจะบอกนะว่าอย่างเช่นดันเนี่ยนะผมจะมีนกเป็ดน้ำอะไรอย่างเงี้ยถ้าที่เป็นสัตว์ตามทางนะแต่ว่าถ้าเป็นสัตว์ในห้องนะครับผมก็จะมีอาเจนอ่านะครับผมเพราะว่าดันที่เข้ามาใหม่แต่ละดันมันไม่เหมือนกันนะครับผมบางทีมันมันมีเกิดบางทีมันไม่มีเกิดนะฮะเราไม่สามารถบอกได้ทุกดันนะครับ โอเค รู้สึกว่าตรงนี้จะไม่มีอะไรให้เราเก็บนะ <laughs> เดี๋ยวเราไปห้องบอสกันเลยนะครับผมห้องบอสอยู่ตรงไหนวะเมื่อกี้เหมือนแบบเข้ามาแล้วเห็นเออนี่ไงทุกคน <laughs> เออมัวแต่ขี้โมนะครับ โอเคก่อนเข้าห้องบอสเดี๋ยวผมขอกินน้ำหน่อยแล้วกัน อ่ะกินอาหารให้เรียบร้อยนะครับผม <laughs> กินอาหารให้เรียบร้อยนะครับผมเออ โอ้นะฮะลนนะครับผมจนแบบมันติดแบบลิ้นค้างเลยนะเมื่อกี้ <laughs> เออกินยาให้มันเรียบร้อยโอเคตรงนี้ผมจะใส่เป็นยากันสลบไว้นะครับ เนาะแล้วก็เออตัวนี้จะเปลี่ยนมาใช้เป็นยา stamina นะครับผม สำหรับดันนี้นะครับผมบอสเป็นบอสลิงนะก็ระวังอย่าไปปะทะ damage กับมันมากนะครับผมมันอาจจะ ทำให้เรานอนเลยก็ได้นะผมผมเคยมาแล้วนะครับ <laughs> เออไปวัด damage กับมันนะครับผมก็ใช้วิธีวิ่งแล้วก็ใช้สิ่งกีดขวางเนาะนะแล้วก็ใครมีสูตรแบบไหนก็ลองใช้กันดูนะครับผมสำหรับผมวิ่งยิงมัน มันน่าจะสนุกสำหรับผมมากกว่านะครับผมแล้วก็อย่างหนึ่งนะผมไอ้ลิงตัวเล็กๆเนี่ยผมถ้ามันปาขี้โดนเรานะผมมันจะทำให้เราติดค่าสลบนะแล้วก็จะทำให้ เลือดของเราลดด้วยนะครับผมเนาะอ่ะโอเคถ้าเกิดใครมี quest Weekly Dungeon ก็จัดไปเลยนะผมกด Weekly Dungeon ก่อนนะมันจะขึ้น Complete a Dungeon ให้คุณเข้าไปนะผมเพื่อรับ Element ยี่สิบห้า ชิ้นนะครับหลังจากตบบอสเสร็จแล้วนะแต่ว่าใครไม่มีอย่างผมเนี่ยผมทำไปแล้วนะผมจากที่บอกนะผมอัดไปแล้วรอบนึงแล้วไฟล์มันหายนะฮะ ก็เลยไม่ได้ทำนะครับผม <laughs> โอเค เดี๋ยวเราก็ไปเจอกันเลยนะครับผม มัวแต่พูดอะไรยาวเหยียดเนี่ย จัดไป Enter ไป โอ้โห บรรยากาศที่คุ้นเคยนะครับผม เนาะ แล้วก็ หินที่คุ้นเคยตรงนี้อ่ามันอยู่นู่นนะครับ เดี๋ยวเรียกก่อน เดี๋ยวเรียกก่อน เออ ยิงตูด ยิงตูดจังหวะนี้ อ่า มาเด้มาเด้ แล้วมันทำอะไรวะนั่น เอาบัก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 เป็นไง เดินบักดักบักก็เดบักเดเราอะฮะ จังหวะนี้ยิงได้ยิงเลยนะครับผม เนี่ยผมจุดที่ผมยืนอยู่นี่นะ บนหินนะ อ่า แต่ว่าถ้าเกิดมันออกมาหรือว่ามันยืนบนหินเราได้เนี่ย ให้เรารีบหนีเลยนะครับผม <laughs> คือถ้ายืนบนเนี่ยที่ผมชอบอย่างเดียวคือ ไม่ มันจะทำให้ลิงตัวเล็กนะครับผมปาขี้ไม่โดนเรานะ อ่า จังหวะนี้ผมก็ยืนยิงชิวๆเลยนะครับ ไป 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 มาจังหวะนี้ เอ้ย เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวอือ <laughs> เออ เมื่อกี้แบบ แหม ง้างธนูไม่ออก ก็จัดไปครับผม อาจจะกวางมาก็ไม่โดนหรอก มาเด้ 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 เออ เออ <laughs> ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะคุณผู้ชม อ่า แต่ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดเนี่ยนะครับผม ให้วิ่ง วิ่งลงเลยนะ วิ่งหนีออกมานะครับ อ่า เดี๋ยวอ้อม อ้อมหน่อยละกัน อ้อมหน่อยละกัน เออ ฟันตูด ฟันตูดจังหวะนี้ มา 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 ฟันเรียบร้อย <laughs> เออ ฟันตูดจังหวะนี้ ฟันตูด มาเด้ มาเด้ ตัวเล็ก มาเด้ มาเด้ เออ โอ้โห มันปัด ปัดแรงนะเราอะฮะ เออ เอาเรื่องนะ เอาเรื่องนะ เดี๋ยว เดี๋ยว รู้สึกว่า ยังอยู่นะครับผม ลูกน้องเขายังอยู่นั่นไง ฟัน เออ มีอีกไหม มีอีกไหม เยอะ เดี๋ยว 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 เยอะ เออ เรียบร้อยนะครับ <laughs> ก็ง่ายดายนะสำหรับบอสลิงนะครับผม ใคร เอ่อ เข้ามาแล้วไม่รอดนะ แนะนำให้ลองกระโดดขึ้นโขดหินนะ อันนี้นะ กระโดดตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ขึ้นมาให้อยู่ประมาณนี้นะ แล้วบอสมันจะเกิดตรงนู้นนะครับผม ส่วนมากมันจะเกิดตรงนู้นเนาะ พอเรามาปุ๊บ เราให้ ให้เราล่อมันอะ ยิง ยิง ยิงให้มันมาอยู่ตรงนี้นะครับผม แล้วเราก็ถอยหลังนะ ถอยหลัง ถอยหลังมายืนประมาณนี้นะ เนี่ยนะครับผม เนาะ แต่ถ้าเกิดมันผ่านมาได้นะ แล้วมันขึ้นมาบนนี้ให้รีบวิ่งไปทางนู้นเลยนะครับผม <laughs> เออ เดี๋ยวค่อยล่อมันมาใหม่ก็ได้นะ โอเคครับผม สำหรับบอสลิงก็จะประมาณนี้ เขามีอะไรให้เราไหม ไม่มีครับผม นึกว่าจะมีชิปให้ไปชุบ ไอ้บ้า <laughs> เออ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านผมนะครับ โอเคครับทุกคนรู้สึกว่าจะมีอ่าดิโลเนาะเข้ามาชุลมุนในบ้านนะครับผม <laughs> เออบ้านมันก็เลยแบบนี่นะครับผมข้างหลังเนี่ยจะสังเกตว่า เออเนี่ยนะครับผม <laughs> มากันเต็มเลยนะครับผมรุมกระทืบดิโลตัวเดียวนะฮะ <laughs> โอเคนะครับผมหลังจากจบกันไปแล้วนะสำหรับ dungeon นี้ก็ไม่ยากนะครับทุกคนก็ลองลงไปเล่นกันดูได้นะครับผมสำหรับบอสก็ลองใช้ที่ของผมดูก็ได้นะครับผมเนาะอ่ายืนยืนบนโขดหินนะยืนบนโขดหินแล้วก็ยิงนี่ครับผมนะอ่าถ้าเกิดมันมาแล้วก็วิ่งหนีแล้วก็ยิงระยะไกลเอานะครับผมส่วนห้องต่างๆก็ ก็ไม่ยากนะจริงๆถ้าเกิดเอ่อ เกาะเราแล้วก็ยาเราดีพอเนี่ยนะครับผมห้องไดโอดอนเนี่ยผมคิดว่ามันยากที่สุดแล้วในบรรดา ห้องนะครับผมเนาะของดันนี้นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดผ่านห้องไดโอดอนไปได้เนี่ยก็ชิวๆแล้วนะครับผมโอเคส่วนของที่เขาให้มาเนี่ยผมว่าดีที่สุดน่าจะเป็น โล่สีม่วงนะฮะ <laughs> โอเคถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กด Subscribe ผมเหมือนเดิมนะครับแล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ